262ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่าน นำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่1เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่262รับส่งผู้โดยสารจากสถานีหัวหินปลายทางสถานีกรุงเทพค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วที่รับส่งผู้โดยสารที่ป้ายรถสภาจุฬาลงกรณ์สถานีเจ็ดเสมียนและสถานีโพธารามเป็นสถานีต่อไปค่ะ
ช้า10 กว่านาทีนะครับ สงสัยจะไปลีก31ที่บ้านกล้วยนะครับ ตอนนี้31ล่าช้าเกือบ60 นาทีนะครับ